สวัสดีครับ วันนี้ ผมจะมาพูดเกี่ยวกับ พวกเกี่ยวกับ Facebook พวกเกี่ยวกับ Facebook แต่ไม่ใช่ Facebook <laughs> เข้าใจไหมคือพวก โซเชียลมีเดีย โอเค ครับผม ก็เนี่ยผมก็ได้เจออันนี้มา เพจ มันอ่านว่า palplus หรืออะไรอย่างนี้สักอย่างเนาะ เนี่ยคือมันดีนะผมว่าตรงนี้มันดีกว่า Facebook ตรงที่มันก็มีเหมือน Facebook แหละกดไลค์ กดคุยกันกด ตอบกดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เนี่ย แล้วแต่ ที่ผมสังเกตเห็นนะ มันมีสิ่งที่ดีกว่าคือเราสามารถเข้าไป อย่างแบบมันแบ่งเป็นหมวดหมู่อะใช่ไหม ใช่แบบ คุณ อยากดูแบบ คุณอยากอยู่ในหมู่ของ เกมคุกกี้รันอะไรเงี้ย เดี๋ยวนะแป๊บนึง <laughs> ทำไมไม่ขึ้น คุณอยู่ หมวดหมู่อย่างสมมติว่าผมไป เลี้ยงสัตว์เนี่ย ผมไปทาสแมวอย่างเงี้ย มันก็จะมีแต่แมวแมวแมว สำหรับแบบคนที่ชอบแมวก็จะเจอแต่รูปแมวอะไรเงี้ย ผมว่ามันดีนะมันจัดเป็นหมวดหมู่ดี สมมติว่ากระต่ายเป็นสัตว์เนี่ย มันก็จะ มันก็จัดหมวดหมู่กระต่าย ให้ ดีเนาะ เราแบบคือเรา มันคือมันมีการฟิลมันคือมีการกรองข้อมูลให้เรา อย่างตลกหกฉากอะไรเงี้ย มันก็บอกตลกหกฉากมันก็กรองให้ ก็มีแต่เรื่องตลกตลกตลกให้เราเนาะให้เราดู น่าผมว่า โปรแกรม หรือเขาเรียกว่า โปรแกรมระบบของโซเชียลมีเดียเนี่ยไอตัวนี้ก็ดีเหมือนกันนะของ Play Plus Plus อะไรเงี้ยสักอย่างหนึ่งนะฮะนะ .me นะ ผมว่าน่าจะโอเคตอบโจทย์ได้ วันนี้ก็ลองมาสมัครกันดูเนาะ สมัครใหม่เลย ผม มีเบอร์โทรหรือเปล่า ผมมี ถ้าไม่มีมันก็บายบายถ้ามี ติดตั้ง PayPal ลงทะเบียน ลงทะเบียน ลงทะเบียนในแอปของผมใช้นี่ ติดตั้ง ติดตั้ง ติดตั้งแล้ว ติดตั้ง ตกลง ได้รับการติดตั้งแล้วนะ อันนี้คือในมือถือนะ มันทำอะไรได้บ้างเลยนะผมขอดูหน่อย มันก็เหมือน Facebook กันเนาะ เนี่ย สคิปไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวนะ ผมขอเปิดมือถือดูนะ เดี๋ยวขอพอดไว้ก่อน โอเคครับ เมื่อกี้ผมได้ไป ยืนยันหรือไปสมัคร ID ในโทรศัพท์มือถือแล้ว เพราะมันต้องติดตั้งในมือถือด้วย แล้วก็ มากรอก ล็อกอินที่นี่ แล้วมาเข้าหน้าใน นะครับ มันก็แบ่งหมวดหมู่ให้เลยครับผม ผมจะ ตั้งกระทู้ก็ได้ ค้นหากระทู้ ค้นหากระทู้ คือมัน คือเอาไงดี บอกว่ายังไงดี มันคืออันเนี้ยมั้ง มันคือ Facebook นั่นแหละ <laughs> เพียงแต่มันเอามาแบ่งกลุ่ม เนาะ เข้าใจตรงกันเนาะ มันคือ Facebook นั่นแหละ แต่มันเอามาแบ่งกลุ่ม ว่า เราอยู่กลุ่มไหน นั่นแหละ มันคือมันเชื่อมโยงกับ Facebook ครับ มันพาเราเชื่อมโยงกับ Facebook ไอ้ตัวเนี้ย เนี่ยมันมีข่าว มันมีใครอยากอยู่อย่าง รวมตัวคนโสดอย่างเงี้ย โอ้โห เยอะเลย สาธารณะ เขียนได้เลย เขียนได้เลย ก็คือคล้ายๆ Facebook เขียนได้เลย กลุ่มนี้ เรามีอะไรบ้าง สวัสดีค่ะ อะไรเงี้ย โอ้โห เนาะ กลุ่มนี้ทำไมมันโสดเยอะกันจัง แต่ผมชอบแบบบางนี้แล้วก็ไปแบบ มังงะอันเนี้ย มังงะการ์ตูน หมวดการ์ตูน อันเนี้ย โอ้ ก็เป็นแบบนี้นะครับ นี่คือเพจ ไอ้ palplus อะไรเงี้ย เนาะ คุณก็มันมีหลายภาษาด้วย เราอยู่ประเทศไทยแล้วก็ภาษาไทยเนาะ มีคนกดใจถูกไลค์ไปเยอะละ มันก็คือบอร์ดหนึ่ง เนี่ยก็คือกระทู้ เขาเรียกว่ากระทู้เนาะ เราสามารถสร้างได้ เพิ่มโพสต์ได้ ใส่ภาพได้ เนาะ ก็เล่นคล้ายๆ Facebook แหละ แต่มันมีกลุ่มให้เราเลือก แค่นั้นแหละ จบข่าวเลย <laughs> ครับ ยังไงคนที่ สนใจก็เข้ามาได้นะครับ เว็บนี้นะครับ <laughs> ชาวไอทีเหรอ